ค่ะโอเคตอนนี้เราจะพาไปเที่ยวไหนกันดีคะ
ให้เขาปรับวิ่งได้ไหม
ได้
วิ่งสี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 
วิ่งไปไหนล่ะ
ถ้าเขาวิ่ง เขาให้เขาไปเที่ยวหน่อยได้ไหม
เนี่ยอันนี้คือบ้านเขานี่บ้านสวนเขา
เขาจะไปหาญาติเขาเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ป๊าป๊าพาไปหาญาติเขาหน่อยได้ไหมให้หนูขอเล่นหน่อยได้ไหม
ได้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เดี๋ยว นี่
เลี้ยวซ้ายนะ
เล่นค่ะ
เอาเลี้ยวขวากันอะ จะพาไปหาญาติเขาที่เมืองก่อนนะ
โอเค
เนี่ยเป็นเกมสมัยเขาเรียกว่าคาวบอยนะคะลูก
เขาบอยเหรอ ไม่ค่อยรู้เรื่อง
คาวบอย คาวบอย โอ้มีเพื่อนด้วยคุยกับเพื่อนหน่อยไหม
ได้ก็ได้
Hello
เฮ้ย
เอา What is that ไม่เป็นไรไปต่อดีกว่า
ไปไหนอ่ะให้วิ่งให้วิ่ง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 
ให้วิ่งเหรอวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
วิ่งเยอะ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 
โอ้ยมีใครอยู่ตรงนี้เอออะไรอะ อะไรอะตัวอะไรอะ
อย่าให้เขายิงนะ
ไม่ยิงค่ะ
เขาไปหาแหละ
นี่ นี่เขาทำอะไรกันอะ
เขามีปืนป่ะเนี่ย เขามีปืนใช่ไหม เขามีปืนใช่ไหม
นี่เขาคือใครคุยกับเขาได้ไหม
ได้
สวัสดีครับ
Hey, what are you doing?
What are you doing? เอา
ไปไหนอ่ะ
นั่นดิเขาเข็นเขากำลังเดินทางไปไหนไม่รู้
ให้เขาไปยัดเขาสิ
ไม่รู้เขาไปคนละทางกับเราน่ะ
ไปสิ
เฮ้ยมีวัวมีวัว ไปดูวัวไหม
อย่ายิงนะ
ไม่ยิงค่ะ วัวบ้านใครนอ เราแอบดูไหม
ก็ได้แต่ว่าไม่ไปใกล้นะ
เอาไปไม่ไปใกล้เหรอ แค่นี้พอยัง
แค่นี้ก็พอแล้วกลับบ้านดี
จะ
ไปหาญาติเขาดีกว่า
ไปหาญาติเขาเหรอ
ใช่
ญาติเขาอยู่ไหนนะสิปัญหานั่นไปดูบ้านมันมีบ้านใครอยู่ไปดูแล้วกันเนาะ
ไม่ใครอยู่หรือเปล่าไปญาติเขาหรือเปล่า
ต้องไปดูสิ
นั่นคือบ้านเขาหรือเปล่า
ดูไปวิ่งไป
ไปน่ะกวางเหรอน่ะ
กวางค่ะ ดูซิบ้านนี้มีคนอยู่หรือเปล่า
เขาไปคุยกับเขาแล้วให้มาเขาอยู่กับวัวได้ไหม
ได้ลองดู เขาอยู่คนเดียวแน่เลยคนเนี้ย
ไม่ใช่วัวนี่ ไม่ใช่วัวนี่ ไม่ใช่วัวนี่
ไม่ใช่ อ๋อกระโดดข้ามยังไงฮึบ ฮึบ โอเค ไหนมีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีจ้า
ใครอยู่บ้านนี้หรือเปล่า
วิ่ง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 
เขาว่าอย่างไงอ่ะ ไม่ได้เดินบันได
ไปเข้าไปในบ้านเนาะ
เคาะก่อนเคาะ
ก๊อกก๊อกก๊อก เขาล็อกบ้านอยู่อะ เข้าไม่ได้
มันหัวเลย
มึนหัวเลย
โจรหรือเปล่า
ไม่มีใครอยู่ตรงนู้นพี่โอมเห็นไหม
ไปอยู่กับม้าเขาดีกว่า
ป้าจะเรียกม้ายังไงอะ
ก็เดินออกไปคนนู้นติ ไปออกตรงนู้นติอ้อมตรงนู้นติ เนี่ยอ้อมตรงเนี้ย
นี่ม้าวิ่งมาแล้วไม่รู้กดปุ่มอะไรม้าจะมาหาเรา จำไม่ได้แล้วนี่ไงม้ามาแล้ว
นี่ไงกดนั้นกดอันนี้เขาจะได้มา
โอ้บรรยากาศดีนะเนี่ย ไปไหนต่อ
อยากให้เขาไปญาติเขาอ่ะ
พอไม่เจอญาติเขาสักทีหนึ่ง
จะต้องไปทางเฮ้ยต้อง เปลี่ยนตัวดีกว่ามา เปลี่ยนด้วยได้ไหม
เปลี่ยนเป็นตัวไหนล่ะเราไปแย่งเขาไม่ได้นะ
ไม่ใช่ซื้อ
ไปซื้อเหรอ
ซื้อได้ไหม
ไม่รู้เรามีตังค์หรือเปล่าอุ้ยมีเรือด้วย
อยู่ในน้ำได้เปล่ามา
ยังไงมีคนอยู่เยอะเลยเราไปคุยกับเขาไหมคะ
ก็ได้
ฮัลโหลว่าไงครับ
เดี๋ยวนะ ขอฟังเสียงก่อนได้ไหม
ได้ เราคุยกับเขาดู
นี่คนเนี้ย
Hi partner เขาไม่คุยกับเราเลยอ่ะ
How you doing? Had worse, truth. Well, try to look after yourself.
ไม่เคยคุยกับเราเลยค่ะ อ้าวสวัสดี เฮ้ เขาทำเรืออยู่ด้วยดูสิ เขาก่อกองไฟด้วย
Out of the way, tough guy.
แล้วมาเขาล่ะ
เรากินเอาทำกับข้าวไหม
ไม่เอาดีกว่า
ไม่ทำเหรอกินข้าวมีหมาด้วย
ทำกับข้าวดีกว่าทำกับข้าวโอเคก็ได้
อยากกินอะไรคะ
อยากกินข้าวผัดอ่ะ
มีข้าวผัดดูซิมีข้าวผัดไหม เอ๊ะไม่มีอ่ะมีแต่เนื้อย่างกินเนื้อย่างนะมีไก่ย่างด้วยกินไหม
ก็ได้นะ
ไก่ย่างดูซิ
ให้เขากินก็ได้
นี่ดูไก่ย่างดูเขาทำไก่ย่าง ปิ้งไก่หนึ่งชิ้น กินเลยไหม
ก็ได้
งำ งำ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 
อร่อยไหมน่ะ
อร่อยไหมล่ะป๊าป๊าหนวดเยอะจัง
ป๊าป๊าเหรอ กวนหนวดไปกลับบ้านก่อนดีกว่า
หน่อยเรากลับบ้านไปโกนหนวดดีกว่าใช่ไหม
ได้เรียกหมาสิ
เดี๋ยวขอเล่นกับหมาก่อนได้ไหม
ได้มีอาหารให้หมาไหม ป๊าป๊ามีอาหารให้หมาไหม
ไม่น่า ไม่มีนะ
ป๊าป๊าไปซื้ออาหารให้หมาได้ไหม
เหมือนพี่ไมค์ไหม
ลูบหัวได้ไหม
น่าจะตกตัว
เขารักเหรอ
เพราะรักแหละ
หมาเขารักเหรอ
<laughs> ดูหางดิ โอเค
กลับบ้านดีกว่า
โอ้ยแมงวันเยอะเลยอะ แมลงเยอะเลยดูสิ
ให้เขากลับบ้านได้ไหม
ได้ค่ะ
เรียกหมาหน่อยได้ไหม
เรียกมากดอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
จำได้ไหม เรียกไหน
จำไม่ได้ค่ะ
จำได้ไหม นี่ไงเขาเรียกหมาเอง ให้เขาเรียกสิ
โอ้ยมีนกด้วย มายังเนาะนี่มาแล้ว โอเค เดี๋ยวพาป๊าป๊าไปโกนหนวดได้ไหม
ได้
ได้
เขากลับบ้านยังไงอะ
เดี๋ยวทำให้ดู